สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pawthology Vet Med Podcast กับ Medicine คลินิกนี้มีคำตอบครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เรียกว่าเป็นหัวใจของสัตวแพทย์ยุคใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพฝูงหรือ Herd Health ครับ เราจะเริ่มต้นการเดินทางจากจุดที่เล็กที่สุด นั่นคือสัตว์ป่วยแค่ตัวเดียว แล้วค่อยๆ ขยายมุมมองของเราออกไป จากตัวเดียวเป็นทั้งฟาร์ม จากฟาร์มไปสู่การระบาด จนไปถึงภาพที่ใหญ่ที่สุด อย่างการระบาดของโรคในระดับโลกเลยทีเดียวครับ มาดูกันครับว่าแนวคิดนี้มันเปลี่ยนโฉมหน้าวงการสัตวแพทย์และสาธารณสุขไปได้อย่างไร เคยตั้งคำถามแบบนี้ไหมครับ เวลาสัตวแพทย์เข้าไปในฟาร์ม และเจอวัวป่วยหนึ่งตัวคำถามสำคัญที่เกิดขึ้นในใจหมอทันทีเลยก็คือ นี่คือปัญหาของวัวตัวนี้แค่ตัวเดียว หรือว่านี่เป็นแค่สัญญาณเตือนของปัญหาสุขภาพที่กำลังกัดกินทั้งฝูงอยู่เงียบๆกันแน่ เนี่ยครับคือจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญมากๆ จากการมองแบบปัจเจก คือการเป็นหมอรักษาสัตว์ที่โฟกัสแค่ตัวที่ป่วย ไปสู่การมองภาพรวม คือการเป็นผู้จัดการสุขภาพของทั้งฝูงครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เราลองมาเปรียบเทียบมุมมองการทำงานของสัตวแพทย์ สอง แบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงดู แบบแรกเราเรียกว่า passive approach หรือการทำงานเชิงรับครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนกับการเป็นนักดับเพลิงเลย คือเราจะนั่งรออยู่ที่สถานี จนกว่าจะมีคนโทรแจ้งว่าไฟไหม้แล้ว หรือในที่นี้ก็คือมีสัตว์ป่วยแล้ว พอได้รับแจ้งแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปที่ฟาร์ม เป้าหมายหลักของเราคือการวินิจฉัยและรักษาเจ้าสัตว์ตัวที่กำลังป่วยให้หายโดยเร็วที่สุด พอไฟดับงานก็จบ ซึ่งนี่เป็นวิธีทำงานแบบดั้งเดิมครับ แต่ในปัจจุบันนี้มีอีกแนวทางหนึ่งที่ทรงพลังกว่ามาก นั่นก็คือ active approach หรือการทำงานเชิงรุกครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นนักดับเพลิงแล้วนะครับ แต่เป็นเหมือนสถาปนิกผู้ออกแบบระบบป้องกันอัคคีภัยมากกว่า คือเราจะไม่รอให้ไฟไหม้ก่อน แต่เราจะเข้าไปในฟาร์มอย่างสม่ำเสมอ อาจจะทุกเดือนทุกไตรมาสเพื่อวางแผนสุขภาพ ป้องกันไม่ให้เกิดโรคตั้งแต่แรก เราจะดูทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่โปรแกรมวัคซีน โภชนาการ การจัดการฟาร์ม ไปจนถึงการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาจุดเสี่ยง เป้าหมายของเราไม่ใช่แค่การรักษา แต่เป็นการป้องกันและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของทั้งฝูงให้สูงสุดครับ มันคือการเปลี่ยนเกมจากการซ่อมสิ่งที่พัง ไปสู่การสร้างระบบสุขภาพที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง แล้วทำไมการทำงานเชิงรุกถึงสำคัญขนาดนั้นคำตอบอยู่ในภาพนี้ครับ ปัญหาในฝูงสัตว์ส่วนใหญ่มันก็เหมือนกับภูเขาน้ำแข็งนี่แหละครับ สัตว์ที่แสดงอาการป่วยชัดเจนให้เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นอาการซึม ไอ ท้องเสีย พวกนี้เป็นแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเท่านั้น ซึ่งอาจจะเป็นแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของปัญหาทั้งหมด แต่ส่วนที่น่ากลัวและสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาลจริงๆ คือส่วนที่มันซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำครับ นั่นก็คือกลุ่มสัตว์ที่ติดเชื้อแล้วแต่ป่วยแบบไม่แสดงอาการ หรือที่เราเรียกกันว่า subclinical disease สัตว์กลุ่มนี้เนี่ยภายนอกอาจจะดูแข็งแรงดี กินอาหารได้ เดินได้ปกติ แต่จริงๆ แล้วเชื้อโรคกำลังก่อปัญหาอยู่ภายในร่างกายของมันครับ มันอาจจะโตช้าลง ให้นมน้อยลง ผสมติดยากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้คือต้นทุนที่ฟาร์มต้องเสียไปอย่างเงียบๆ และที่สำคัญที่สุดก็คือ สัตว์กลุ่มนี้เปรียบเสมือนพาหะเงียบ หรือมือระเบิดพลีชีพ ที่เดินปะปนอยู่ในฝูง คอยแพร่กระจายเชื้อโรคไปให้ตัวอื่นๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อยครับ คำถามคือ แล้วเราจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ใต้ผิวน้ำได้อย่างไร เราจะตรวจจับเจ้าพาหะเงียบพวกนี้ได้อย่างไร คำตอบก็คือเราต้องมีเครื่องมือพิเศษครับ เหมือนเรือดำน้ำที่มีโซนาร์หรือเครื่องบินที่มีเรดาร์นั่นแหละครับ แล้วเครื่องมือที่ว่านี้ในทางสัตวแพทย์ก็คือ การตรวจคัดกรองโรค หรือ disease screening ครับ นี่คือหัวใจของการทำงานเชิงรุกเลย มันคือการที่เราไม่นั่งรอให้สัตว์แสดงอาการป่วย แต่เราออกไปค้นหาปัญหาในประชากรสัตว์ทั้งฝูงอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ตอนที่พวกมันยังดูแข็งแรงดีอยู่เลย เป้าหมายของเราก็คือการจับสัญญาณความผิดปกติตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อที่เราจะสามารถเข้าไปจัดการ ควบคุม หรือกำจัดโรคได้ทันท่วงที ก่อนที่ภูเขาน้ำแข็งใต้น้ำก้อนนี้จะสร้างความเสียหายจนเกินจะรับไหวครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะนึกอยากตรวจคัดกรองโรคอะไรก็ทำได้ การจะลงทุนลงแรงทำโปรแกรมตรวจคัดกรองขนาดใหญ่ มันต้องมีหลักการครับว่ามันคุ้มค่าที่จะทำหรือเปล่า ซึ่งมีเกณฑ์ที่ต้องพิจารณาอยู่ สาม ด้านหลักๆ ครับ ด้านแรกคือเกณฑ์ที่เกี่ยวกับตัวโรคเอง อย่างแรกเลยคือ โรคนั้นต้องเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญจริง ๆ คือมันต้องสร้างผลกระทบในวงกว้าง ไม่ว่าจะทางเศรษฐกิจ สวัสดิภาพสัตว์ หรืออาจจะเป็นโรคที่ติดต่อถึงคนได้ ข้อ สอง เราต้องรู้จักชีวประวัติหรือธรรมชาติของโรคนี้ดีพอสมควรครับ คือต้องรู้ว่ามันติดต่อยังไง พัฒนาไปอย่างไร เพื่อที่เราจะวางแผนรับมือได้ถูกจุด ข้อ สาม ซึ่งสำคัญมาก คือโรคนี้ต้องมีระยะแอบซ่อนตัว หรือระยะก่อนแสดงอาการ preclinical phase ที่เราสามารถตรวจจับได้ ถ้าโรคไหนติดเชื้อปุ๊บ แสดงอาการปั๊บ การคัดกรองก็อาจจะไม่จำเป็นครับ และข้อสุดท้าย การที่เราตรวจเจอมันตั้งแต่เนิ่นๆ และเข้าไปรักษาหรือจัดการมันทันที ต้องให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการรอให้มันแสดงอาการแล้วค่อยรักษาอย่างชัดเจนครับ ถ้าไม่เข้าเกณฑ์เหล่านี้ การลงทุนตรวจคัดกรองก็อาจจะกลายเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำได้ ต่อมาคือเกณฑ์ในด้านของเครื่องมือหรือชุดตรวจที่เราจะใช้ครับ หนึ่งเลยคือมันต้องมีความถูกต้อง accurate หรือความเที่ยงตรง valid สูง คือสามารถแยกสัตว์ป่วยจริงออกจากสัตว์ปกติได้เก่ง สอง คือมันต้องมีความแม่นยำ precise หรือทำซ้ำได้ reproducible คือไม่ว่าจะตรวจกี่ครั้ง หรือใครเป็นคนตรวจก็ควรจะได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันเสมอ สาม คือมันต้องปลอดภัยและสะดวกสบายสำหรับสัตว์และผู้ปฏิบัติงานด้วย และข้อสุดท้ายที่ต้องคิดให้ดีเลยก็คือ ต้นทุนของความผิดพลาดครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าชุดตรวจของเราให้ผลบวกปลอมเยอะ คือไปชี้ว่าสัตว์ที่ไม่ป่วยว่าป่วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราอาจจะต้องเสียเงินค่ารักษาโดยไม่จำเป็น หรืออาจจะต้องคัดสัตว์ดีๆออกจากฝูงไป แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นหลายเท่าคือการเกิดผลลบปลอมครับ นี่คือหายนะของจริงเลย เพราะมันคือการที่เราตรวจสัตว์ที่ป่วยจริง ๆ แล้วผลออกมาว่าไม่ป่วย ซึ่งก็เท่ากับว่าเราได้ปล่อยผู้ก่อการร้ายให้ลอยนวลอยู่ในฝูงต่อไป เพื่อแพร่เชื้อสร้างความเสียหายในวงกว้าง โดยที่เราตายใจว่าทุกอย่างปลอดภัยดีแล้วครับ และเกณฑ์ด้านสุดท้ายครับ ต่อให้เรามีโรคที่เหมาะสม มีชุดตรวจที่ดีเลิศ แต่ถ้าระบบโดยรวมไม่พร้อมทุกอย่างก็จบครับ อย่างแรกเลย เราต้องมีวิธีการตรวจเพื่อยืนยันผลที่แม่นยำกว่าการตรวจคัดกรอง เพราะการตรวจคัดกรองมักจะเป็นแค่ด่านแรกเท่านั้น สอง คือ ต้องมีสถานพยาบาล ยา หรือวิธีการจัดการสัตว์ป่วยที่ตรวจเจออย่างพร้อมเพรียง ไม่ใช่ว่าตรวจเจอแล้วทำอะไรต่อไม่ได้ และข้อที่สำคัญที่สุดในโลกของฟาร์มสัตว์ก็คือ ความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ครับ โปรแกรมการตรวจคัดกรองทั้งหมดนี้ ตั้งแต่ค่าชุดตรวจ ค่าแรง ค่าจัดการ ต้องมีต้นทุนที่ต่ำกว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย ถ้าทำแล้วขาดทุน ก็คงไม่มีเกษตรกรคนไหนอยากทำจริงไหมครับ เอาละครับ สมมติว่าทุกอย่างเข้าเกณฑ์หมดแล้ว เรดาร์ของเราหรือโปรแกรมการตรวจคัดกรองได้ส่งสัญญาณเตือนว่าเจอผู้ต้องสงสัยแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาที่สัตวแพทย์จะต้องสวมบทบาทเป็นนักสืบ เพื่อทำการสอบสวนและวินิจฉัยให้แน่ชัด ว่าสัตว์ตัวนั้นป่วยจริงหรือไม่ ซึ่งในโลกของการวินิจฉัยโรค มันก็มีplaybook หรือกลยุทธ์ที่เป็นมาตรฐานอยู่เหมือนกันครับ กลยุทธ์หลักๆ ของนักสืบสัตวแพทย์จะมีอยู่ สอง อย่างครับ คือ rule out กับ rule in อ่ะ เริ่มที่ rule out ก่อนนะครับ เป้าหมายของกลยุทธ์นี้คือการพิสูจน์ว่าโรคนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ มันเหมือนการหว่านแหเพื่อเคลียร์ผู้บริสุทธิ์ออกจากกลุ่มผู้ต้องสงสัยให้ได้มากและเร็วที่สุด ในกรณีนี้เราจำเป็นต้องใช้ชุดตรวจที่มีความไวหรือ sensitivity สูงมากๆครับ ความไวสูงหมายความว่าชุดตรวจนี้สามารถตรวจจับสัตว์ที่ป่วยได้เก่งมาก โอกาสที่จะพลาดเจอคนป่วยแล้วบอกไม่ป่วย ผลลบปลอมจะต่ำมากๆ ดังนั้นถ้าเราใช้ test ที่มีความไวสูง และผลออกมาเป็นลบ เราก็จะค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าสัตว์ตัวนั้นไม่น่าจะป่วยด้วยโรคนี้จริง ๆ ครับ ส่วนกลยุทธ์ที่ สอง คือ rule in เป้าหมายของมันคือการยืนยันว่ามีโรคนี้อยู่จริงครับ อันนี้เปรียบเหมือนการหาหลักฐานมัดตัวคนร้ายให้ดิ้นไม่หลุด เราต้องการความมั่นใจแบบสุดๆ ว่าคนที่เราจะชี้ตัวว่าเป็นคนร้าย คือคนร้ายตัวจริง ในกรณีนี้เราต้องใช้ชุดตรวจที่มีความจำเพาะหรือ specificity สูงมากๆครับ ความจำเพาะสูงหมายความว่าชุดตรวจนี้สามารถระบุสัตว์ที่ไม่ป่วยได้เก่ง โอกาสที่จะพลาดไปชี้ตัวสัตว์ที่ไม่ป่วยว่าป่วย ผลบวกปลอมจะต่ำมาก ดังนั้นถ้าเราใช้ test ที่มีความจำเพาะสูง และผลออกมาเป็นบวก เราก็มั่นใจได้เลยว่าสัตว์ตัวนั้นป่วยด้วยโรคนี้จริง ๆ ไม่มีการจับผิดตัวแน่นอนครับ แต่ในความเป็นจริง การจะหาชุดตรวจเดียวที่ทั้งไวและจำเพาะสุดๆ ในราคาที่รับได้ มันเป็นเรื่องที่ยากมากครับ นักสืบอย่างเราเลยต้องใช้กลยุทธ์การตรวจแบบผสมผสาน กลยุทธ์แรกเรียกว่าการตรวจแบบอนุกรม หรือ serial testing ครับ วิธีนี้เนี่ยให้ลองนึกภาพการผ่านด่านตรวจ สอง ด่านเรียงกันไปครับ เราจะให้สัตว์ทุกตัวที่ต้องสงสัยผ่านด่านตรวจ A ก่อน ซึ่งด่านแรกนี้เรามักจะเลือกใช้ test ที่ราคาถูกและมีความไวสูง เพื่อคัดกรองเบื้องต้น ถ้าใครผลเป็นลบก็ปล่อยผ่านไปได้เลย แต่ถ้าใครผลเป็นบวกจากด่าน A เราจะยังไม่ตัดสินว่าเขามีความผิดนะครับ เราจะส่งเขาไปตรวจต่อที่ด่านตรวจ B ซึ่งด่านที่ สอง นี้เรามักจะเลือกใช้ test ที่อาจจะแพงกว่า แต่มีความจำเพาะสูงมาก เพื่อเป็นการยืนยันผลอีกที แล้วเราจะสรุปว่าสัตว์ตัวนั้นป่วยจริงก็ต่อเมื่อผลตรวจออกมาเป็นบวกจากทั้ง สอง ด่านเท่านั้นครับ อีกกลยุทธ์หนึ่งที่ตรงข้ามกันเลยก็คือการตรวจแบบขนานหรือ parallel testing ครับ อันนี้ไม่ใช่การผ่านด่านทีละด่าน แต่เป็นการส่งตรวจ สอง test ไปพร้อม ๆ กันเลย เหมือนเราส่งนักสืบ สอง ทีมที่เชี่ยวชาญคนละด้านออกไปหาหลักฐานพร้อมกัน แล้วเราจะถือว่าสัตว์ตัวนั้นมีความผิด หรือน่าสงสัยทันที ถ้าผลการตรวจจาก test A หรือ test B อย่างใดอย่างหนึ่งออกมาเป็นบวกครับ ไม่จำเป็นต้องบวกทั้งคู่ ขอแค่บวกอันเดียวก็ถือว่าเข้าข่ายแล้ว วิธีนี้จะเร็วกว่า และมีโอกาสที่จะพลาดเจอคนป่วยน้อยลงมาก แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างครับ แล้วกลยุทธ์ที่เราเลือกมันเปลี่ยนผลลัพธ์ไปมากน้อยแค่ไหน ลองดูข้อมูลในตารางนี้สิครับ มันชัดเจนมากๆ สมมุติว่าเรามี test A ที่มีความไว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ความจำเพาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์และ test B ที่มีความไว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ความจำเพาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราใช้กลยุทธ์แบบขนาน parallel คือขอแค่ A หรือ B เป็นบวกก็พอ ดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้น ความไวของระบบโดยรวมจะพุ่งสูงไปถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์คือแทบจะไม่มีทางพลาดจับสัตว์ป่วยได้เลย เหมาะกับการ rule out มากๆ แต่เราต้องแลกมากับความจำเพาะที่ลดลงฮวบเหลือแค่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น แปลว่าจะมีสัตว์ที่ไม่ป่วยจำนวนมากที่ถูกวินิจฉัยผิดว่าเป็นบวกหรือเกิดผลบวกปลอมเยอะมากนั่นเองครับ ทีนี้ลองมาดูกลยุทธ์แบบอนุกรม serial บ้าง คือต้องเป็นบวกทั้ง A และ B เท่านั้น ผลลัพธ์กลับตาลปัตรเลยครับ ความจำเพาะของระบบจะสูงปรี๊ดไปถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์คือถ้าใครถูกตัดสินว่าป่วยด้วยวิธีนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าป่วยจริง เหมาะกับการ rule in ที่สุด แต่เราก็ต้องแลกมากับความไวที่ลดลงเหลือแค่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์แปลว่าอาจจะมีสัตว์ป่วยจริงบางตัวที่หลุดลอดการตรวจจับไปได้ เห็นไหมครับว่ามันไม่มีกลยุทธ์ไหนที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเราในตอนนั้นครับ ว่าเราให้ความสำคัญกับการไม่พลาดคนป่วย หรือไม่กล่าวหาคนผิดมากกว่ากัน เอาละครับ ตอนนี้เราเข้าใจวิธีการทำงานของนักสืบในระดับฟาร์ม เพื่อวินิจฉัยสัตว์แต่ละตัวแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะถอยออกมา มองภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เราจะซูมภาพออกมาจากแค่ฝูงสัตว์ฝูงเดียว ไปสู่การมองภาพรวมของการระบาด หรือ outbreak ทั้งหมดเลยครับ เวลาเกิดโรคระบาดขึ้นมานะครับ นักระบาดวิทยาจะไม่ได้มองประชากรเป็นรายตัวอีกต่อไป แต่จะมองเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆ สาม กลุ่มที่กำลังเดินทางครับ กลุ่มแรกคือกลุ่ม S หรือ susceptible แปลว่ากลุ่มที่อ่อนแอครับ นี่คือประชากรส่วนใหญ่ที่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคนี้ และพร้อมที่จะติดเชื้อได้ทุกเมื่อ เมื่อคนในกลุ่ม S ติดเชื้อ พวกเขาก็จะย้ายไปอยู่กลุ่มที่ สอง นั่นคือกลุ่ม I หรือ infectious คือกลุ่มผู้ติดเชื้อครับ คนกลุ่มนี้คือกลุ่มที่กำลังป่วยและสามารถแพร่กระจายเชื้อต่อไปยังคนอื่น ๆ ในกลุ่ม S ได้ และเมื่อเวลาผ่านไปคนในกลุ่ม I ที่หายจากโรคแล้ว และร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้ พวกเขาก็จะย้ายไปอยู่กลุ่มสุดท้าย นั่นคือกลุ่ม R หรือ Recovered คือกลุ่มผู้ที่หายป่วยและมีเกราะป้องกันแล้วทำให้ไม่ป่วยซ้ำและไม่แพร่เชื้ออีกต่อไป
การระบาดของโรคก็คือกระบวนการที่ประชากรค่อยๆ ย้ายจากกลุ่ม S ไปยังกลุ่ม I และสุดท้ายย้ายจากกลุ่ม I ไปยังกลุ่ม R นั่นเองครับ ทีนี้มันมีตัวเลขมหัศจรรย์อยู่ตัวหนึ่งครับ ที่สามารถบอกเราได้เกือบทุกอย่างเกี่ยวกับทิศทางของการระบาด มันคือค่าที่เรียกว่า Basic Reproduction Number หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า อาร์ ศูนย์ ครับคำจำกัดความของมันก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่โดยเฉลี่ยที่เกิดจากผู้ป่วยเพียงหนึ่งคน ในประชากรที่ทุกคนยังไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคนี้เลย พูดง่ายๆก็คือมันเป็นคำตอบของคำถามที่ว่า ถ้ามีคนป่วยหนึ่งคนเดินเข้าไปในเมืองที่ไม่มีใครเคยเจอโรคนี้มาก่อนเลย คนป่วยคนนั้นจะสามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นได้อีกกี่คนโดยเฉลี่ย นั่นแหละครับคือความหมายของค่า อาร์ ศูนย์ แล้วแค่ตัวเลขตัวเดียวเนี่ยนะครับ มันจะไปบอกอะไรเราได้มากมายขนาดนั้นเลยเหรอคำตอบคือใช่ครับ มันคือตัวเลขที่สามารถพยากรณ์อนาคตของการระบาดได้เลยทีเดียว และนี่คือคำพยากรณ์ที่ทรงพลังมากครับ กฎมันง่ายนิดเดียวเลย ถ้าค่า อาร์ ศูนย์ ของโรคระบาดนั้นมากกว่า หนึ่ง มันก็หมายความว่าผู้ป่วย หนึ่ง คนจะแพร่เชื้อให้คนอื่นได้มากกว่า หนึ่ง คนโดยเฉลี่ย การระบาดก็จะขยายตัวออกไปเรื่อยๆ แบบทวีคูณเหมือนไฟที่ลามทุ่งไม่มีวันสิ้นสุดครับ แต่ถ้าเราสามารถทำให้ค่า อาร์ ศูนย์ น้อยกว่า หนึ่ง ได้ มันก็จะหมายความว่าผู้ป่วย หนึ่ง คนจะแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ไม่ถึง หนึ่ง คนโดยเฉลี่ย การระบาดก็จะค่อยๆ หดตัวลงๆ และในที่สุดก็จะมอดดับไปเองเหมือนไฟที่ขาดเชื้อเพลิงครับ ดังนั้นภารกิจทั้งหมดของการควบคุมโรคระบาด ไม่ว่าจะเป็นการใส่หน้ากาก การเว้นระยะห่าง การให้วัคซีน หรือมาตรการใด ๆ ก็ตาม ล้วนมีเป้าหมายสุดท้ายเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการกดค่า R นี้ให้ต่ำกว่า หนึ่ง ให้จงได้ครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาลองสวมบทเป็นนักระบาดวิทยากันดูสักครู่นะครับ ลองดูสถานการณ์สมมุติในฟาร์มปลาแซลมอนแห่งนี้ ในกระชังมีปลาอยู่ทั้งหมด หนึ่งพัน ตัว ข้อมูลที่เรามีคือ ปลาแต่ละตัวจะว่ายน้ำไปสัมผัสหรือเจอกับปลาตัวอื่นเฉลี่ย สิบ ครั้งต่อวัน ในการเจอกันแต่ละครั้ง มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อจากปลาป่วยไปปลาดีอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อปลาตัวหนึ่งป่วยแล้ว มันจะสามารถแพร่เชื้อได้เป็นระยะเวลานาน ห้า วันก่อนที่จะหายหรือตายไป เอาละครับ จากข้อมูลเพียงเท่านี้ เรามาลองคำนวณอนาคตของฟาร์มนี้กัน
เราสามารถคำนวณค่า อาร์ ศูนย์ ได้จากสูตรที่ง่ายมากๆครับ คือเอาปัจจัย สาม อย่างมาคูณกันเลย อัตราการสัมผัส C คูณด้วยโอกาสในการแพร่เชื้อเมื่อสัมผัส P และคูณด้วยระยะเวลาที่แพร่เชื้อได้ D ในกรณีนี้ก็คือ สิบ คูณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า คูณ ห้า ผลลัพธ์ที่ได้คือ เจ็ดจุดห้า ครับ เจ็ดจุดห้า นี่เป็นตัวเลขที่สูงมากแล้วนะครับ มันหมายความว่าปลาที่ป่วยเพียงแค่ตัวเดียว จะสามารถสร้างผู้ป่วยรายใหม่ได้อีกถึง เจ็ด หรือ แปด ตัวโดยเฉลี่ยในประชากรที่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันเลย หายนะกำลังจะมาเยือนฟาร์มนี้อย่างแน่นอนครับ
แล้วค่า อาร์ ศูนย์ ที่สูงถึง เจ็ดจุดห้า นี้ มันจะแสดงผลออกมาเป็นอย่างไรในสถานการณ์จริง ในขณะที่ อาร์ ศูนย์ บอกเราถึงศักยภาพโดยรวมของการระบาดตลอดช่วงเวลาที่ป่วยนะครับ แต่ถ้าเราลองนำค่าเหล่านี้ไปใส่ในแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงแบบวันต่อวัน ผลที่ได้มันน่าตกใจมากครับ แบบจำลองแสดงให้เราเห็นว่า แค่ในวันแรกที่มีปลาป่วยเพียงตัวเดียว วันต่อมาเราอาจจะเห็นปลาติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นถึง หก ตัวเลยทีเดียวครับ นี่คือแค่จุดเริ่มต้นนะครับ จาก หนึ่ง กลายเป็น หก แล้วลองนึกภาพว่าในวันถัดไป ปลาที่ติดเชื้อใหม่ทั้ง หก ตัวนี้ก็จะเริ่มแพร่เชื้อต่อๆไปอีก มันคือการเติบโตแบบทวีคูณที่น่ากลัวมากครับ อย่างที่บอกไปครับ เป้าหมายเดียวของเราคือการกดค่า R ให้ต่ำกว่า หนึ่ง ให้ได้ แล้วเราจะทำอย่างไรในเมื่อโรคนี้มันแพร่ง่ายขนาดนี้ คำตอบที่ทรงพลังและยั่งยืนที่สุดก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันฝูงหรือ herd immunity ขึ้นมาครับ แนวคิดของมันง่ายมากเลยครับ คือแทนที่เราจะพยายามไล่จับเชื้อโรคเรามาสร้างกำแพงหรือเกราะป้องกันให้กับประชากรส่วนใหญ่แทน เมื่อประชากรส่วนใหญ่มีภูมิคุ้มกันแล้ว ไม่ว่าจากการฉีดวัคซีนหรือการเคยติดเชื้อมาก่อน เชื้อโรคที่พยายามจะกระโดดจากคนป่วยคนหนึ่งไปยังคนต่อไปก็จะเจอแต่ทางตันครับ มันจะชนเข้ากับคนที่มีเกราะป้องกันตลอดเวลา จนในที่สุดมันก็จะหาทางไปต่อไม่ได้ และค่อยๆ หายไปจากสังคมเองครับ มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์และผู้กำหนดนโยบายสาธารณสุขทั่วโลกต้องตอบให้ได้ นั่นก็คือ แล้วเราต้องสร้างกำแพงหรือเกราะป้องกันนี้ให้คนมากแค่ไหนกันล่ะ ต้องมีสัดส่วนของประชากรเท่าไหร่ที่มีภูมิคุ้มกัน ถึงจะเพียงพอที่จะหยุดยั้งการระบาดของโรคได้ นี่คือคำถามมูลค่ามหาศาลที่เป็นตัวกำหนดเป้าหมายของการรณรงค์ฉีดวัคซีนเลยครับ และสิ่งที่น่าทึ่งก็คือคำตอบของคำถามที่ยิ่งใหญ่นี้ สามารถคำนวณได้จากสูตรทางคณิตศาสตร์ที่เรียบง่ายและสวยงามมากครับ สัดส่วนของประชากร P ที่เราจำเป็นต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ได้ จะต้องมีค่ามากกว่า หนึ่ง ลบด้วย หนึ่ง หารด้วยค่า อาร์ ศูนย์ ของโรคนั้นๆครับ จะเห็นว่าค่า อาร์ ศูนย์ ที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น กลับมาเป็นพระเอกของเรื่องอีกครั้ง ถ้าโรคยิ่งแพร่กระจายได้ง่าย คือมีค่า อาร์ ศูนย์ สูง เราก็ยิ่งต้องสร้างกำแพงให้หนาแน่นขึ้น คือต้องฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมประชากรในสัดส่วนที่สูงขึ้นตามไปด้วย อย่างในเคสของปลาแซลมอนที่ อาร์ ศูนย์ เท่ากับ เจ็ดจุดห้า ถ้าเราอยากจะหยุดการระบาดนี้ เราก็ต้องทำให้ปลาในฝูงมีภูมิคุ้มกันมากกว่า หนึ่ง ลบด้วย หนึ่ง ส่วน เจ็ดจุดห้า ซึ่งคำนวณออกมาแล้วก็คือประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ เราต้องทำให้ปลาอย่างน้อย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของทั้งกระชังมีภูมิคุ้มกัน ถึงจะเอาการระบาดนี้อยู่ครับ
วันนี้เราได้เดินทางจากจุดเล็กๆ คือสัตว์ป่วยแค่ตัวเดียวในฟาร์ม เรียนรู้วิธีการคิดแบบนักสืบเพื่อวินิจฉัยโรค แล้วขยายภาพออกมาจนถึงการใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ เพื่อทำความเข้าใจ และวางแผนหยุดยั้งโรคระบาดในระดับประชากรทั้งหมด จะเห็นได้ว่าหลักการทางระบาดวิทยานั้นมีพลังมหาศาล และสามารถประยุกต์ใช้ได้ในทุกระดับเลยนะครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันก็คือ จากฟาร์มสัตว์สู่สุขภาพของมวลมนุษยชาติ แบบจำลองและหลักการเดียวกันกับที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ จะสามารถช่วยให้เราทำนายและเตรียมพร้อมรับมือกับการระบาดใหญ่ของโรคในมนุษย์ครั้งต่อไปได้ดีขึ้นแค่ไหน นี่คือคำถามสำคัญสำหรับอนาคตของพวกเราทุกคนครับสำหรับวันนี้เนื้อหาก็เข้มข้นมากๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่าลืม subscribe ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ